ก็ขอโอกาสก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ศีล เบญจศีล เบญจศีลหรือนินจศีลศีลของมวลมนุษย์ ที่ บุคคลทั่วไปหรือญาติโยมหรืออุบาสกอุบาสิกาที่ ประพฤติดีประพฤติชอบและสำรวมอยู่ในศีลศีลขั้นต้นของพื้นฐานทางพุทธศาสนา ก็คือศีลห้า ศีลที่มวลมนุษย์ ที่ต้อง รู้จัก และยึดถือปฏิบัติ ไม่ว่า จะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามทุกคนต้องมีศีลห้า ก็มวลมนุษยชาติย่อมมีหลักการปฏิบัติอันเป็นสากล เพื่อดำรงชีวิต อย่างเป็นปกติสุขไม่ว่าเชื้อชาติใด ศาสนาใดย่อมมีจุดหมายที่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ศีลห้านี้ก็คือการอยู่เป็นสุข ตามสมควรอัตภาพ ตามความเป็นไปของตน หลีกเว้นจากการเบียดเบียนทำร้ายกัน หลักแห่งความเป็นจริง ในศีลนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นที่ยอมรับของศาสนิกชนของศาสนานั้นๆ พระพุทธศาสนาวางหลักแห่งการปฏิบัติให้ครบถ้วนในระดับหนึ่ง นะก็ดังนั้นพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็ ยึดในศีลห้าเนี่ย เป็นหลัก การดำเนินชีวิตของ ประชาชน หรือมวลมนุษย์เนี่ยที่นับถือศาสนาพุทธของเรา ก็ต้องรับสรณคม ก็คือศีลห้าเอาไว้เป็นหลักเป็นชีวิตประจำวัน ก็จะอธิบาย ขององค์ของศีลแต่ละข้อ ศีลห้าแต่ละข้อนั้นมีองค์ของศีลโดยเฉพาะบุคคลผู้รักษาศีลนั้นก็คือควรเรียนรู้องค์ของศีล อย่างอุบาสกอุบาสิกาอย่างญาติโยมของเราเนี่ย นะบางท่านบางคนเนี่ยก็ไม่ค่อย รู้จักขององค์ของศีลนะก็จะรู้แค่ศีลห้าบางองค์บางคนนะก็รู้จักแค่ศีลห้า อาราธนาศีลก็รับศีลห้าไปแต่ไม่รู้ความหมายของศีล แล้วก็ไม่รู้องค์ของศีลวันนี้ก็จะ อธิบาย เพื่อที่จะให้เข้าใจเพียงเล็กน้อยเป็นพื้นฐาน ศีลห้าข้อที่หนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่างดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ในภาษาบาลีเขาเรียกปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตะ นะเขาก็แยกบทออกเป็นสองบท นะตามภาษาบาลีอันนี้ญาติโยมคงจะให้ฟังไว้ นะ ปานะบวกอติปาตะเนี่ย ปานะก็ได้แก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อว่าโดยปรมัตถธรรมก็ได้แก่ชีวิตที่เป็นรูปและชีวิตนาม ในภาษาพระเขาเรียกว่าชีวิตรูปชีวิตนาม ถ้าเป็นโยมก็ตาเห็นนะตาเห็น นามก็เป็นตัวตน นะ อติปาตะ นะก็คือ สัตว์หรือชีวิตนั้นตกไปโดยเร็ว อติปาตะนั้นคือ ชีวิตนั้นตกไปโดยเร็วก็หมายความว่า ทำให้สัตว์นั้นตายก่อนที่จะถึงกำหนดอายุของสัตว์นั้น นะอติปาตะเนี่ย ก็รวมเป็นปานาติปาตะหรือปานาติปาตาก็แปลว่าให้สัตว์หรือชีวิตนั้นตกไปโดยเร็ว ใช้อาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งฆ่าให้สัตว์นั้นตายลง นี่คือศีลข้อที่หนึ่ง นะก็คือเราจะมีเจตนาที่เป็นเหตุในการฆ่าสัตว์ นะเจตนานี้ได้ประโยชน์ได้ เหตุสองอย่างก็คือ ทั้งกาย นะ กายประโยคะคือการฆ่าสัตว์ นะการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองและวจีโยคะคือการใช้ผู้อื่น ให้ฆ่าสัตว์ก็คือการกล่าวหรือการวานหรือการจ้างฆ่า ยกตัวอย่างเช่นเรา รับประทานอาหารหรือประกอบ อาหารหรือการนำมาบริโภคทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เนี่ยที่เรา กินกันที่เราฉันกัน ไม่ว่าจะเป็น ไก่หมูเห็ดเป็ดไก่พวกนี้ นะถ้าเป็นเนื้อสัตว์ขึ้นมาเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเขาเนี่ย เราก็เหมือนเป็นผู้ วานจ้างฆ่า นะ สิ่งพวกนี้ศีลพวกนี้มันเป็นปรมัตถธรรมที่พระพุทธองค์ท่าน กำหนดให้เรารักษาศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นปรมัตถธรรมที่จะให้เรามีปัญญาเกิดขึ้นไอ้ปัญญาตัวเนี้ยมันทำให้เราคิดว่า ศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์เนี่ยมันทำให้เราเกิดปัญญาถ้าถ้าเราเกิดปัญญานะ ถ้าเราเกิดปัญญาเราจะคิดว่าเนี่ย ห้ามฆ่าสัตว์นี่มันก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตแล้วก็เนื้อสัตว์ อย่างที่มี คน บางคนหรือกลุ่มกลุ่มบางกลุ่มหรือศาสนาบางศาสนาเนี่ย เขานี่เขาจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะ เขาจะไม่กินเนื้อสัตว์จะไม่กินอะไร แต่พระพุทธองค์เนี่ยท่าน ให้เป็นกลางก็คือว่า ให้เราเนี่ยเกิดปัญญา บุคคลใดเกิดปัญญาบุคคลนั้นก็จะเห็นธรรม อย่างสิ่งข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์เนี่ยถ้าเราเกิดปัญญาแล้วเราเห็นธรรมเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า ความหมายของการ ห้ามฆ่าสัตว์นี้คืออะไร นะ แล้วเราก็จะลดของเราเองอัตโนมัติเนี่ยเขาเรียกว่าศาสนาแห่งปัญญา ปัญญานั้นก็คือถ้าเรามีธรรมเราก็จะเกิดปัญญาแต่ถ้าเราไม่มีธรรมเราก็จะรู้แค่ศีลข้อที่หนึ่งก็คือห้ามฆ่าสัตว์แต่ทุกวันนี้เราก็กินเนื้อสัตว์อยู่นั้น นะกินเนื้อสัตว์บริโภคสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไป ไม่เกิดธรรมขึ้นนะเนี่ยพุทธองค์ถึง ตัดศีลข้อที่หนึ่งไว้ให้เป็นปรมัตถธรรมหรือว่าให้เกิดปัญญาเขาเรียกว่าธรรมะแห่งปัญญา นะศีลข้อที่หนึ่ง ที่พระองค์ให้เราขบคิด แล้วให้ยึดถือการปฏิบัติมาพระองค์ไม่ได้ตรัสห้ามว่าห้ามกินแล้วก็ไม่ตรัส ห้ามว่าใครจะเลือกบริโภคใดแต่พระองค์พูดเป็นกลางเพื่อที่ให้เราเกิดปัญญาธรรมเกิดขึ้นนะ ถ้าใครเกิดปัญญาธรรมก็คงจะ มีสติปัญญาเกิดขึ้นเองนะอันนี้อาตมาหรือหลวงพี่เองก็อาจจะ ไม่พูดตรงนี้นะก็ให้เราเกิดปัญญาเอาเองในศีลข้อที่หนึ่ง นะ องค์ของศีลเนี่ยนะในศีลข้อแต่ละข้อนั้นนะมีองค์ของศีลเฉพาะ ของมัน เขากล่าวว่าบุคคลนั้นได้ละเมิดศีลข้อนั้นแล้วหรือไม่ต้องอาศัยองค์ของศีลเป็นเครื่องตัดสินเห็นไหมเขาก็จะมีองค์ของศีลองค์ของศีลนั้นก็มีอยู่ห้าข้อ นะศีลข้อที่หนึ่งองค์ของศีลข้อที่ฆ่าสัตว์เนี่ย บุคคลที่ละเมิดศีลข้อที่ฆ่าสัตว์มีองค์อยู่ห้าคือหนึ่ง สัตว์มีชีวิต สอง รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต สัตว์นั้น มีชีวิต กับข้อที่หนึ่งเนี่ยสัตว์มีชีวิตกับข้อที่สองเนี่ยรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตเนี่ย มันก็แตกต่างกันที่พระองค์ตรัสไว้ในองค์ของมันเนี่ยสัตว์มีชีวิตก็เรารู้แล้วว่า เรามองปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวได้หรือสิ่งที่หายใจได้ มีการดื่มมีการกินมีการถ่ายอุจจาระเนี่ยก็เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตละ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตก็คือสัตว์นั้นน่ะ มีเป็ดมีปฏิกิริยา กับความรู้สึก รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต นี่แหละ เนี่ยมันเป็นแตกต่างกันสัตว์ที่มีชีวิตกับสัตว์รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต ต่อไปข้อสาม มีจิตคิดจะฆ่าสัตว์ นะมีเจตนานั่นเอง เจตนาหรือมีความคิดที่จะกระทำแต่ยังไม่กระทำนะ แต่มีจิตที่จะกระทำต่อไปข้อที่สี่ ทำความเพียรเพื่อให้สัตว์นั้นตาย ก็คือเอาสัตว์นั้นมาทรมาน นะหรือว่าจับขัง หรือว่าเหนี่ยวรั้งไว้เพื่อที่จะคิดจะฆ่ามันนะคือความเพียรเพื่อที่จะฆ่าสัตว์นั้นให้ตายนั่นเองไม่ว่าวิธีใดก็ตาม นะ ต่อไปข้อห้า สัตว์นั้นตายด้วยความเพียรนนั้นนะ ขังแล้วขังเล่าเสร็จแล้วมันก็ตายของมัน ขังมันจนตายอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าสัตว์นั้นตายด้วยความเพียรนนั้น นะมันต่างจากข้อที่สี่ข้อที่สี่ทำความเพียรเพื่อให้สัตว์นั้นตาย กับข้อที่ห้า สัตว์นั้นตายด้วยความเพียร นะก็คือเอามาทรมานเอามาขังมันเนี่ยแล้วมันก็ตาย นะแล้วเราก็ไปทำอาหารมันเนี่ยเป็นการฆ่า โดยความเพียรพวกนี้โดยการกักขังเหนี่ยวรั้ง ก็ วันนี้ก็เอาข้อศีลข้อแรก ศีลข้อแรกก็ขอจบไว้แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาศีลต่อไปศีลข้อที่สองเข้าไปวันนี้ก็ได้เวลาห้านาทีก็ทุกคนก็ได้นั่งสมาธิกัน ก็ขอให้เจริญในธรรมสาธุสาธุ